ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะ วันนี้ยายก็มาเก็บผักหวาน อุ้ย ถุงเท้าอันนี้ก็ได้ ถุงเท้าไม่อยู่กับเท้าค่ะ มันจะออกนอกประเด็นค่ะ เท้า <laughs> โอ้ ไฟไหม้หมด ไฟไหม้ป่า ลามป่าลงมา ไหม้หมดเลยค่ะ มันจะออกหรือเปล่าเนาะ ผักหวานนี่ก็ได้ค่ะ เดินไปเนาะ มากับไอ้อ้วนค่ะ เบิ่งทรงมันคือสิบ่ได้ดอก คำบอกไปเจอต้นกกไม้ใหญ่ ถ้าไปเจอต้นใหญ่ๆ ขึ้นเอา อาจจะได้ค่ะพี่น้อง แต่ได้ไม่ได้เราก็ต้องไปดูเนาะ ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ค่ะ ไป ตามยายมาค่ะ อุ้ย เดี๋ยวจะเอาผักทองมาปลูก ไหม้หมดเอ็ดเสียดเลย นั่น มันเห็นอีชัง โอ้ สูงๆ คือสิบ่ได้ดอก ไฟไหม้หมดว่ะ ไปหาตรงใดดีเนาะ แถวนี้ไฟไหม้หมดดู ไฟไหม้ป่า ไฟป่าลามเด้ ไฟป่าลาม พูดละ ยายสงสัยไปไกลๆ ปู๊นละถึงจะได้ ข้อห้ามก็ได้ว่า ห้ามให้อาหารสัตว์ ห้ามนำพาหนะ ห้ามก่อกองไฟ ห้ามล่าสัตว์ ห้ามฉีด เขียนอุทยาน ห้ามทิ้งขยะ ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง ไม่ ก็จะเดินออกอยู่นี่ มีอะไรไหมวะ เดินอยู่ในป่า ซอมเบิงอยู่เด้อค่ะ ถ้าหากว่าเธอนั้นบ่เบิงสัน คิดถึงรักวันที่เราจากกัน ก่อนเคยอยู่รวมกัน เคยสุขเคยสันต์ชิดเชยชวน เธอลางลำพัน มาคนเดียวเสียงดังจังเลย เสียงดังก็ไม่กลัวหรอก มีปืนแมกนัมอยู่ จุดสองห้อย <laughs> เราทำดีไม่มีใครมาทำอะไรเราหรอก อุ้ย ตรงนี้มันจะมีบ่เนาะ บักดำเอ้ย เอ้า ต้นไม้นี่ก็หักเลยวะ โอ้ ต้นมะกะแต้อันนี้หักแล้ว มันหักด้วยธรรมชาตินะคะ เพราะว่าคนไม่ได้ทำอันนั้นให้มันหักค่ะ ตรงที่ยายมาหา ไฟไหม้ ได้มาได้ก็จะมาหา มาเลาะเบิ่งป่า พาเอฟซีมาเลาะแง่นค่ะ แง่นเลาะป่าเนาะ อาแดงไปถึงไกลนู่น แกได้อยู่ดอก แกปีนต้นไม้ได้ แต่ยายปีนไม่ได้นะ มันหนักก้นนะ แต่ยายก็พยายาม พยายามไปเบิ่ง เผื่อมันได้ บ่ได้แล้วก็อย่าเชีย เพราะมันยังไม่เกิดมั้ง มาถ่ายป่าให้เบิ่งว่าไฟมันลามถึงไหน เนาะ มากับบักดำ ไฟไหม้จนป่านนี้แล้ว ไม่ได้หรอก อุ้ย ทำไมมันดึงแข้งดึงขาแท้ คงไม่ได้หรอก มันไหม้ขึ้นไปสูง ไปดูต้นนี้ดีกว่า นี่ ไม่ได้เลยนี่ ไหม้หมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมันก็ป่ง แต่ว่ามันยังไม่ป่ง ขึ้นไปดูต้นนั้นก่อนเด้อ มันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือตรงนั้น อยู่ตรงนี้ ไหม้หมดเลย แล้วจะไปเก็บที่ไหนวะ เพราะว่ามันไหม้หมดเนาะ เฮ้ย มันไม่ป่งหรอวะ ตัวนี้ไม่ได้ไหม้ แต่มันไม่ออกอะ โอ้ คือออกยากแท้วะ นี่ ต้นนี้ ไฟไม่ไหม้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ออกยากเนาะ เก็บใส่ถุงหน่อยค่ะ ดอกมันนี่ เห็นไหมดอกมัน เก็บดอกมันเนาะ เก็บดอกมันพี่น้อง เอาดอกมันไปกินก็ได้ เก็บใส่กระยังไป ก็โชคดีอยู่ค่ะ มาเจอดอก ยิ่งไม่มีดอก โอ้โหย ไม่ได้นะคะพี่น้อง ค่อยเก็บเอา เพราะว่านานทีถึงเจอดอก <laughs> ดีนะไฟไม่ลามอ่ะ โอ้ ต้นนี้ต้นหนึ่ง เพราะว่าใบมันออกก่อน มาเจอดอกผักหวานเนี่ย พี่ ดอกมันเห็นบ่ เดี๋ยวเก็บดอกผักหวานก่อนเด้อ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ เดี๋ยวยายก็เก็บผักหวานก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามยายด้วยนะเจ้าค่ะ เก็บดอกผักหวานก่อนเด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย